ที่นี่แหละที่ฉันบอกพวกนายเอาไว้ ว่าที่นี่มีเอ๊ะเดี๋ยว ดูนู่นสิ ไหน ฮะ ประตูเนเธอร์หายไป หรือว่าเจ้าหมอนั่นจะออกมาได้ ใช่แล้วฉันออกมาได้ มันออกมาได้ไงเนี่ย คิดถึงฉันไหมล่ะพวกแก เอาไงดีเอ้ยงั้นนายไปทางนู้น ส่วนฉันไปทางนี้ โอเคไหมโอเคโอเค เฮ้ยพวกนายสองคน เร็วรีบเร็ว จะ เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย นี่เยอะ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  ฝีมือแกเก่งกาจขึ้นนี่อ๋อ ยังไงพวกแกก็เอ้ยเดี๋ยวเอานี่ไปฮะ นี่นะ เอ้ย อือหือ เฮ้ยแกไปทางนู้น ส่วนแกก็เตรียมตัวตายได้แล้วฮะ เฮ้ยประตูเนเธอร์เปิด ไม่ พวกแก ฮ่า แล้วเจ้านั่นก็กลับไปสู่ที่เดิมที่มันควรจะอยู่ ซะเมื่อไหร่กันล่ะ แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แล้วเจอ